สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาซีซาเนียนะครับยี่สิบสี่วันนะครับก็ขยับเข้ามาใกล้เดือนหนึ่งแล้วนะครับยังไม่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยเลยนะครับก็ ฤดูกาลนี้ฝนฟ้าอากาศดีครับแล้วก็น้ำเยอะนะครับก็อัดน้ำไว้ก่อน นะครับเพราะว่าฝนมันตกตลอดฉีดยาใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับน้ำเยอะ นะครับก็ได้คุมระดับหญ้าไปก่อนนะครับน่าจะอย่างที่ต้อมบอกเนาะตอนแรกว่าต้อมว่าจะใส่ปุ๋ยไม่เกินยี่สิบห้าวันนะครับนี่ก็ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันแล้วยังยังใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดยาด้วยไอ้ใส่ปุ๋ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ยาเนี่ยถ้าไม่ฉีดเนี่ยต้อมกลัวแมลงบั่ว นะครับเอออันนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแมลงบั่วแล้วฝนมันตกเนี่ยตอนนี้ยังอ่อยอยู่เลย นะครับก็จะรอรอรอดูครับประมาณเดือนนึงแหละต้อมว่านะพายุไม่มีถึงจะได้ ฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับส่วนที่พี่ได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของอ่าข้าว ไอตัวหอมฟุ้งหรือหอมเก้าแปดอ่ะดีหรือเปล่าได้น้ำหนักดีหรือเปล่านะครับอ่า <coughs> ตัวหอมฟุ้งหอมเก้าแปดอ่ะ ต้อมทำฤดูกาลที่แล้วได้ดีอยู่นะครับแต่คราวนี้ อ่าไม่รู้ว่าตอนนี้อ่าราคาเป็นยังไงนะตอนนั้นราคาดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคืออ่าเขาทนต่ออากาศหนาวด้วยนะครับเม็ดใหญ่นะครับ ส่วนเรื่องแตกกอดีไหมแตกไม่ดีแตกดีอันนี้ต้อมว่ามองแล้วอยู่ที่การทำเปียกสลับแห้งนะครับแล้วก็ดูระดับน้ำด้วยสายพันธุ์ข้าวทุกสายพันธุ์มีการแตกกออยู่แล้วนะครับเราก็ ต้องหมั่นดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับใส่ปุ๋ยด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของระดับน้ำด้วยนะครับ ส่วนซีซาเนียเนี่ยมีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่า ทำหน้าหนาวดีไหมนะครับเหมือนกับ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับซีซาเนียเนี่ยต้องบอกอย่างนี้หน้าหนาวต้อมก็ยังไม่เคยทำ เอ็ม อาร์ หน้าหนาวต้อมก็ยังไม่เคยทำนะครับแต่ในฤดูกาลนี้ต้อมลองทำดูนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าเขาทนอากาศหนาวหรือสู้อากาศหนาวได้ดีเนี่ย อ่าฤดูกาลหน้าอาจจะได้ทำต่อไงครับอ่าแต่ตอนนี้คือแมลงบั่วต้องระวังเพราะว่าอ่านกบินเยอะแล้วก็แถวบ้านต้อมเนี่ยเริ่มมีกันบ้างแล้วนะครับดังนั้นก็เฝ้าระวังกันอยู่เนี่ยยาก็ยังไม่ได้ฉีดครับเพราะว่าน้ำเยอะ ฝนตกตลอดนะครับปุ๋ยนี่ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ยาเนี่ยต้องใส่ต้องฉีดนะครับต้องฉีดนะครับ เนี่ยครับข้าวโตแล้วนะครับยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับยี่สิบสี่วันแล้วนะครับก็ จะเข้าเดือนหนึ่งแล้วนะครับปกติต้องใส่ปุ๋ยอยู่สิบแปดวัน ไม่เกินยี่สิบวันแน่นอนนะครับแล้วก็ฉีดยาไปแล้วนะครับแต่ฤดูกาลนี้ฝนฟ้าอ่าดีจัดนะครับดีจัดแล้วน้ำอ่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอัดคุมหญ้าได้ดีนะครับฤดูกาลนี้หญ้าน่าจะไม่ค่อยมีนะครับน่าจะน้อยมากนะครับน่าจะน้อยนะครับเพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างที่จะสูง นะครับซีซาเนียอายุเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณร้อยวันนิดๆไม่เกินร้อยอ่าไม่เกินร้อยห้าวันนะครับไม่เกินร้อยเจ็ดวันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ฤดูกาลหนาวเนี่ยฤดูนี้ไม่แน่ใจว่าจะยาวนานขนาดไหนนะครับแต่ก็อาจจะไม่ถึงร้อยสิบวันนะครับอันนี้ก็เล็งๆไว้นะครับว่าจะดีไหมนะครับก็เดี๋ยว รอเขาอ่าช่วง ตั้งท้องออกรวงมาให้เห็นก่อน นะครับ เพราะว่าในฤดูกาลนี้แมลงบั่วค่อนข้างที่จะระบาดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวประคองให้ได้ประมาณสัก อ่าหกสิบวันนะครับ เราก็จะอุ่นใจหน่อยนะครับ โตเร็วนะครับ แต่ใบค่อนข้างที่จะฟูฟ้าหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติของเขาเนาะ เพราะว่าสายพันธุ์ข้าวแบบนี้ค่อนข้างที่จะอ่ารวงยาวนะครับ อ่ารวงยาวเหมือนพวกตองแปดอ่ะ สวยครับ ใบไม่ค่อยตั้งนะครับ ใบไม่ค่อยตั้ง ใบเขาจะโค้งๆนะครับ เดี๋ยวพอประมาณสักอ่าสี่สิบวันนะครับ สี่สิบวัน เดี๋ยวเขาก็เริ่มตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ต้อมสังเกตมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคุมระดับน้ำอยู่นะครับ ส่วนในพี่น้องๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมีนะครับ หรือจะเป็นพันธุ์ข้าว ติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก